โครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง บ้านโคกงิ้ว ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย โดยกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ขออนุญาตนำเรียนประวัติโครงการและสรุปผลการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมา ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อกรุณาทราบดังนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2533 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีความห่วงใยราษฎรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งส่วนใหญ่มีฐานะยากจน จึงมีพระราชเสาวนีย์ให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในพระองค์ โดยพันเอกเรวัตบุญทัพยศขณะนั้น ได้เข้าจัดซื้อที่ดินที่มีความเหมาะสมบริเวณบ้านโคกงิ้วจำนวน 79 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา จัดตั้งเป็นโครงการตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2533 เป็นต้นมา โดยดำเนินการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมโครงการดังนี้ ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2537 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินติดตามการดำเนินงานของกลุ่มสมาชิก โครงการและเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ และครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2542 และวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2542 ปีเดียวกันนั้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมโครงการและเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ ข้อมูลสมาชิกโครงการ สมาชิกของโครงการตามระบบทะเบียนเป็นประเภทที่ 1 สมาชิกทรงรับสั่งให้เป็นสมาชิกจำนวน 5 กลุ่มอาชีพได้แก่ 1. กลุ่มทอผ้าไหม 2. กลุ่มทอผ้าฝ้าย 3. กลุ่มปักผ้าไหม 4. กลุ่มเกษตรกรรม และ 5 กลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังแม่น้ำโขง ซึ่งโครงการมีการอัปเดตข้อมูลสมาชิกให้เป็นปัจจุบันเสมอมา โดยที่กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ได้จัดกำลังพลเข้าปฏิบัติงานประกอบด้วย นายทหาร 2 นาย นาย10 3 นาย และพลทหาร 4 นาย รวม 9 นาย โดยมีผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 เป็นหัวหน้าโครงการ การดำเนินงานตามหลักกลยุทธ์ 9 ด้านดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โครงการจัดพิธีและเข้าร่วมพิธีเนื่องในวันสำคัญร่วมกับส่วนราชการ เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ แสดงออกถึงความจงรักภักดี เสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ โดยมีการปฏิบัติที่ผ่านมาจำนวน 10 วันสำคัญ ได้แก่ วันที่ 13 ตุลาคม วันนวมินทรมหาราช วันที่ 23 ตุลาคม วันปิยมหาราช วันที่ 5 ธันวาคม วันชาติวันพ่อแห่งชาติ วันที่ 28 ธันวาคม วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วันที่ 2 เมษายน วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่ 6 เมษายน วันจักรี วันที่ 3 มิถุนายน วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี วันที่ 28 กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 และวันที่ 12 สิงหาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กลยุทธ์ที่ 2 การบริหารและอำนวยการ ในห้วงที่ผ่านมาโครงการได้รับการตรวจเยี่ยมจากผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพบปะสมาชิกให้กำลังใจและมอบสิ่งของบำรุงขวัญ ตลอดจนผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ได้เข้าตรวจเยี่ยมกำลังพลเพื่อให้แนวทางการปฏิบัติงาน และเยี่ยมเยียนสมาชิก เพื่อให้กำลังใจในกระบวนการทอผ้ากลยุทธ์ที่ 3 การติดตามความก้าวหน้า โครงการมีผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวน 2 รายดังนี้ 1. นายสมภารทาก้อม อายุ 76 ปี ป่วยด้วยโรคสายตาผ้ามัว ปัจจุบันอาการทุเลา 2. นางสาวพัตราพรจันทวงศ์อายุ 27 ปี ป่วยด้วยโรคหนังตาตก ปัจจุบันอาการคงเดิม ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของโครงการได้เข้าตรวจเยี่ยมติดตามอาการอยู่เป็นประจำทุกเดือน กลยุทธ์ที่ 4 การพัฒนาอาชีพ โครงการได้แนะนำแนวทางให้กับสมาชิกให้ประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ เช่น การทำไข่เค็มสมุนไพรของกลุ่มสมาชิกปักผ้า การทำผ้ารองจานของกลุ่มสมาชิกทอผ้าไหม และการจักสานตะกร้าของกลุ่มสมาชิกทอผ้าฝ้าย กลยุทธ์ที่ 5 การพัฒนาศักยภาพ โครงการได้จัดเจ้าหน้าที่เข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงาน และมีการอบรมพัฒนาทักษะฝีมือให้กับสมาชิก ทั้งร่วมกับส่วนราชการและเป็นการดำเนินงานของกลุ่มสมาชิกเองรวมทั้งสิ้นจำนวน 9 ครั้ง กลยุทธ์ที่ 6 ผลิตภัณฑ์การตลาด โครงการได้นำส่งผลิตภัณฑ์ให้กับศูนย์ศิลปาชีพ โดยในห้วงที่ผ่านมาจัดส่งผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 กลุ่มอาชีพประกอบด้วยผ้าไหมจำนวน 5 ชิ้น ผ้าฝ้ายจำนวน 4 ม้วน และผ้าปักจำนวน 3 ชิ้น ที่กล่าวมาได้นำส่งเงินค่าผลิตภัณฑ์ให้กับสมาชิกเรียบร้อย และสมาชิกทุกกลุ่มอาชีพของโครงการไม่มีเรื่องเงินตกค้างค่าผลิตภัณฑ์ย้อนหลัง กลยุทธ์ที่ 7 การประชาสัมพันธ์ โครงการได้นำส่งผลงานประชาสัมพันธ์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ในทุกครั้งที่มีภารกิจสำคัญ เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษา และนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าศึกษาดูงาน และการประชาสัมพันธ์ในทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมภายในโครงการ ซึ่งในห้วงที่ผ่านมามีการปฏิบัติรวมจำนวน 154 ภารกิจ กลยุทธ์ที่ 8 การมีส่วนร่วมกับส่วนราชการเอกชน โครงการได้เข้าประชุมเพื่อขับเคลื่อนงานต่างๆ และเข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับส่วนราชการเอกชน เพื่อนำปัญหานำเรียนในส่วนที่เกี่ยวข้องรับทราบ และหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน โดยมีการปฏิบัติจำนวน 19 ครั้ง ที่ผ่านมาจนนำไปสู่การได้มา โครงการเปลี่ยนหลังคาอาคารอเนกประสงค์ และจัดสร้างที่พักให้กับเจ้าหน้าที่วงเงิน 246,200 บาท จากจังหวัดเลยโดยผ่านอำเภอเชียงคาน กลยุทธ์ที่ 9 กิจกรรมอื่นๆ หน่วยได้เข้าให้การช่วยเหลือสมาชิกและประชาชนในพื้นที่ เช่นการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร การช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติต่างๆ และการร่วมกิจกรรมงานบุญประเพณีท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ งานตามนโยบายผู้บังคับบัญชาดังนี้ โครงการจัดทำสรุปสถิติการปฏิบัติงาน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกเดือน สถานภาพเงินทุนหมุนเวียนของโครงการยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงคือ 50,000 บาทถ้วน การพัฒนาเขตสุขาภิบาลภายในโครงการ กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาภายในโครงการ ในทุกวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ และยังขอความร่วมมือไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลปากตม ผู้นำชุมชน ในการนำโครงการพัฒนาอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก โครงการทำความสะอาดสถานที่สาธารณะและแหล่งท่องเที่ยว เข้ามาจัดกิจกรรมทำความสะอาดในโครงการ และโครงการดำเนินการสร้างการรับรู้ประวัติความเป็นมาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สืบสานรักษาและต่อยอดในรูปแบบการสร้างฐานในกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ การเข้าให้ความรู้ในคาบกิจกรรมของโรงเรียน และทุกครั้งที่มีองค์กรภาครัฐและเอกชน เข้าศึกษาดูงาน โดยมีการปฏิบัติที่ผ่านมาจำนวน 12 ครั้ง โครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเทิดพระเกียรติบ้านโคกงิ้วโดยกองพันทหารราบที่ 1กรมทหารราบที่ 8 ขออนุญาตจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเพียงเท่านี้ครับ